ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ถ้าคลิปของช่องนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน ทุกการสนับสนุนมีค่ามากจริงๆ ใครอยากเป็นกำลังใจให้สามารถกดสมัครสมาชิกช่องลงทุนอะไรดีได้เลยนะครับ
มีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้นในตลาดหุ้นวันหนึ่งครับ ในขณะที่ตลาดโดยรวมก็ดูจะนิ่ง ๆ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่กลับมีหุ้นเทคตัวหนึ่งครับ ที่ร่วงลงมาแบบน่าตกใจเลย ทั้งๆที่เป็นหนึ่งในหุ้นธีม AI ที่ใครๆ ก็จับตามอง คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ และนี่คือตัวเลขครับ ลบ 5.56%ใช่แล้วครับ หุ้น Palantir Technologies ดิ่งลงมาเท่านี้เลยในวันเดียว สวนทางกับตลาดแบบชัดๆ เลย และแน่นอนครับว่าตัวเลขนี้แหละ ที่ทำให้หลายคนต้องหันมามองแล้วก็ตั้งคำถามกัน นี่แหละครับ คือปริศนาที่เราจะมาแกะรอยกันในวันนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับ Palantir ทั้งๆที่ เอ๊ะ ดูเผินๆแล้วทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะดีไปหมดใช่ไหมหรอ โอเคครับ เรามาเริ่มแกะรอยไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า กับเบาะแสชิ้นแรก ซึ่งก็คือเรื่องของน้ำหนักของความคาดหวังที่ตลาดมีต่อหุ้นตัวนี้นี่เอง คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า Palantir เนี่ยโอ้โห ก่อนหน้านี้เขาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของจริงเลยล่ะครับ ราคาหุ้นนี่ทะยานขึ้นมาตลอดด้วย story ที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ ทั้งเรื่อง AI Big Data แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ คือสัญญากับรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละครับที่ทำให้นักลงทุนแห่กันเข้ามาซื้อ เพราะเชื่อว่านี่แหละคืออนาคต พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ มันเลยเกิดสภาวะที่ในวงการเขามีศัพท์เรียกกันเท่ๆว่า price for perfection ครับ พูดง่ายๆก็คือราคาหุ้นเนี่ยมันสะท้อนความคาดหวังไปแล้วว่า อนาคตจะต้องออกมา perfect สุดๆ ไม่มีอะไรผิดพลาดเลย ทีนี้พอในระยะสั้นๆ มันยังไม่มีข่าวดีอะไรใหม่ๆ เข้ามาเติม มันก็เป็นเรื่องธรรมดามากครับ ที่จะมีคนเทขายทำกำไรออกมาบ้าง มันเหมือนจรวดที่พุ่งขึ้นไปสูงๆอะครับ พอถึงจุดหนึ่งก็ต้องมีการสลัดเชื้อเพลิงทิ้งบ้าง เพื่อจะไปต่อได้ มาต่อกันที่เบาะแสชิ้นที่ 2 กันเลยครับ อันนี้เนี่ยต้องไปดูกันที่ตัวเลขล้วนๆเลย นั่นก็คือเรื่องของป้ายราคา หรือที่เขาเรียกกันว่า valuation ของหุ้นตัวนี้ เอาละครับ มาดูตัวเลขที่บอกเลยว่า อือหือน่าทึ่งมาก นี่คือค่า forward PE ratio นะครับ เป็นตัวที่เอาไว้วัดว่าหุ้นถูกหรือแพงเทียบกับกำไรในอนาคต Palantir เนี่ยซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 170 เท่าครับ ฟังไม่ผิดครับ 170 เท่า ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ด้วยกันอยู่ที่แค่ 24 เท่าเอง คือเห็นความแตกต่างแบบคนละเรื่องเลยใช่ไหมครับ พอมาดูเป็นภาพแบบนี้ยิ่งเห็นชัดเข้าไปใหญ่เลย แท่งหนึ่งนี่สูงปรี๊ดเลย อีกแท่งหนึ่งอยู่ข้างล่างเลย ความสูงที่ต่างกันลิบลับแบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่นักวิเคราะห์เขาเรียกว่าตลาดกำลังจ่ายพรีเมียม หรือก็คือยอมจ่ายแพงกว่าปกติมากๆ เพื่อซื้อเรื่องราวการเติบโตในอนาคตของ Palantir แต่ยังครับยังไม่หมดแค่นั้น แม้แต่ตอนที่เราเอาอัตราการเติบโตมาช่วยคิดคำนวณด้วย ในค่าที่เรียกว่า PEG ratio แล้วเนี่ย ตัวเลขของ Palantir ก็ยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมอยู่ดีครับ ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกว่า ต่อให้มองในแง่การเติบโตแล้วนะ ราคานี้ก็ยังถือว่าแพงอยู่ดี พอเห็นตัวเลขทั้งหมดนี่แล้วเนี่ยมันก็อดคิดไม่ได้จริงนะครับว่า เอ๊หรือว่าราคาหุ้นในปัจจุบันเนี่ยมันได้คิดเผื่อการเติบโตในอนาคตเข้าไปจนอาจจะมากเกินไปแล้วหรือเปล่า และนั่นแหละครับที่พาเรามาถึงเบาะแสชิ้นสุดท้าย นั่นก็คือการที่ตลาดกำลังมองหาสิ่งที่เรียกว่า ตัวจุดประกายหรือ catalyst ใหม่ๆ ที่จะมาผลักดันราคาให้ไปต่อนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เพราะถ้าเราไปดูที่พื้นฐานจริง ๆ ของบริษัทเนี่ย ทุกอย่างมันยังดูดีมากเลยนะนักวิเคราะห์เขาก็ยังคาดกันว่ากำไรไตรมาสหน้าจะโตกว่า 60%ส่วนทั้งปีเนี่ยอาจจะโตได้เกือบ 80%เลยนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่แข็งแกร่งมากๆ แต่ครับแต่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ แม้ว่าตัวเลขคาดการณ์เดิมจะยังดูดีมากนะ แต่ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีข่าวดีใหม่ ๆ เข้ามาเลยครับ ไม่มีการประกาศสัญญาใหม่ที่น่าตื่นเต้น หรือการปรับประมาณการกำไรให้สูงขึ้นไปอีก คือสำหรับหุ้นที่ราคาไปไกลและความคาดหวังสูงขนาดนี้ การยืนอยู่กับที่เฉยๆเนี่ยมันก็เหมือนกับการถอยหลังแล้วครับ ตลาดต้องการเชื้อเพลิงใหม่ๆ มาเติมตลอดเวลา พอไม่มีก็เลยต้องมีการพักฐานกันหน่อย เอาละครับ พอเราเอาเบาะแสทั้ง 3 ชิ้นมาต่อจิ๊กซอว์กัน ภาพมันก็ชัดขึ้นมาทันทีเลย ถึงเวลาของบทสรุปแล้วครับว่าจริง ๆ แล้วการร่วงลงครั้งนี้ มันคืออะไรกันแน่ และบทสรุปก็คือ เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าธุรกิจของ Palantir กำลังมีปัญหา หรือกำลังจะล้มเหลวอะไรเลยนะครับ ไม่ใช่เลย แต่มันเป็นแค่กลไกการปรับสมดุลของตลาดแค่นั้นเองครับ แล้วไอ้กระบวนการปรับสมดุลที่ว่าเนี่ย มันก็เกิดจาก 3 อย่างที่เราคุยกันมาเป๊ะๆเลยครับ 1. คือความคาดหวังที่มันสูงมากๆ 2. คือราคาที่มันแพงจนตึงไปหมดแล้ว และ 3 คือการที่มันไม่มีข่าวดีใหม่ๆ เข้ามาเติม 3 อย่างนี้รวมกันก็เลยนำไปสู่การปรับฐานในระยะสั้นนั่นเอง มันมีคำเปรียบเทียบหนึ่งที่ผมว่าเห็นภาพสุดๆเลยครับ เขาบอกว่าตลาดยังเชื่อในระยะยาวนะ แต่ในระยะสั้นเนี่ยราคาหุ้นที่มันวิ่งขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงขนาดนี้ มันก็ต้องมีจังหวะพักหายใจกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้นถ้าจะให้สรุปแบบชัดๆ เลยก็คือพื้นฐานของ Palantir ยังคงแข็งแกร่งมากครับ แต่ราคาหุ้นนะสิครับ มันได้วิ่งนำหน้าอนาคตไปไกลมากแล้ว การปรับตัวลงครั้งนี้ก็เลยอาจจะเป็นแค่ความผันผวนระหว่างทางเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่า น้ำหนักของความคาดหวังที่ตลาดมีต่อหุ้นกลุ่ม AI ในยุคนี้มันมหาศาลขนาดไหน
ก่อนจะจบคลิปนี้ เราขอสรุปภาพใหญ่กันอีกครั้งนะคะ เพราะการที่หุ้น Palantir ปรับตัวลงแรงกว่า 13%ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หลายคนเห็นแล้วก็อดตกใจไม่ได้ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น หรือ AI เริ่มแผ่วแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับ บอกตรงๆว่าตัวเลขมันดูแรงจริง แต่ถ้าดูให้ครบทุกมุมจะเห็นว่านี่ไม่ใช่สัญญาณว่าธุรกิจมีปัญหาอะไรหนักหนาเลย มันเป็นการปรับฐานของหุ้นที่ขึ้นมาเร็วมาก เรียกง่ายๆว่า ตลาดขอพักหายใจหน่อย อะไรประมาณนั้นครับ
เพราะก่อนหน้านี้ Palantir เป็นหนึ่งในหุ้น AI ที่ราคาวิ่งแรงสุดๆ ความคาดหวังของนักลงทุนถูกใส่เข้าไปในราคาหุ้นแบบเต็มพิกัด ทั้งเรื่อง AI Data Analytics สัญญาภาครัฐ พอราคานำหน้าอนาคตไปไกลแบบนี้ พอไม่มีข่าวใหม่เข้ามา ตลาดก็ต้องมีแรงขายทำกำไรออกมาบ้าง
และประเด็นที่เลี่ยงไม่ได้เลยก็คือเรื่อง valuation นะครับ forward PE ระดับ100กว่าถึงเกือบ 200 เท่า มันไม่ใช่ตัวเลขธรรมดา นักลงทุนบางกลุ่มเห็นแล้วก็ถึงกับส่ายหัวเบาๆว่า ราคานี้ต้องเก่งจริง โตจริงถึงจะรับไหว
แต่ถ้าถามว่าพื้นฐานยังดีไหม ต้องบอกว่ายังดีอยู่ค่ะ รายได้จากภาครัฐยังแข็งแรง ธุรกิจเชิงพาณิชย์ก็ขยายตัวต่อเนื่อง และนักวิเคราะห์ยังคาดว่ากำไรจะเติบโตสูงในปีนี้ เพียงแต่ช่วงหลังประมาณการยังไม่ถูกปรับขึ้นเพิ่มเติม นั่นแหละค่ะ ที่ตลาดเริ่มชะลอ
พูดง่ายๆ คือ ตลาดไม่ได้มองลบ แต่กำลังตั้งคำถามว่า ราคานี้ยังคุ้มไหม ซึ่งสำหรับหุ้นที่ราคานำพื้นฐานไปไกลขนาดนี้ ถ้าไม่มีcatalyst ใหม่ๆ มาดันต่อ ราคาก็มีสิทธิ์แกว่ง หรือพักฐานแรงๆ แบบที่เราเห็นนี่แหละครับ
ตรงนี้แหละค่ะ ที่นักลงทุนควรถามตัวเองให้ชัด ว่าเราลงทุน Palantir หรือหุ้น AI ตัวอื่น ๆ ด้วยมุมมองแบบไหน ถ้าเป็นสายสั้น ต้องยอมรับความผันผวนให้ได้ เพราะหุ้นแนวนี้ขึ้นเร็ว ลงก็เร็วเหมือนกัน
แต่ถ้าเป็นสายยาวมองภาพ 3-5 ปีขึ้นไป ก็ต้องทำใจหน่อยครับ ว่าระหว่างทางจะมีช่วงที่ราคาดูไม่น่ารักเอาซะเลย ใจต้องนิ่งพอสมควร ไม่งั้นอาจเผลอตัดสินใจเพราะอารมณ์ได้ง่าย ๆ
ตลาดหุ้นมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ มีทั้งช่วงที่ทุกคนแห่เข้ามาแบบคึกคัก แล้วก็มีช่วงที่บรรยากาศเงียบลงหน่อย สิ่งสำคัญคือ เราต้องเข้าใจว่าเรากำลังเจอวัฏจักรของราคา ไม่ใช่ปัญหาของธุรกิจเสมอไป
ใช่ครับ อย่าเพิ่งตีโพยตีพายว่าหุ้นดีๆ จะจบง่ายๆ แบบนั้น สิ่งที่ควรทำมากกว่าคือติดตามข้อมูล ดูงบ ดูทิศทางธุรกิจ และประเมินความเสี่ยงให้เหมาะกับสไตล์ของตัวเองครับ
และถ้าใครชอบคอนเทนต์วิเคราะห์หุ้นแบบนี้ วิเคราะห์กันตรงไปตรงมา ไม่อวย ไม่ขายฝัน แต่อธิบายให้เข้าใจง่าย อย่าลืมกดติดตามช่องลงทุนอะไรดีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ในอนาคต
สุดท้ายนี้ขอย้ำชัดๆ อีกครั้งครับว่า คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองเชิงวิเคราะห์เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมทุกคนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และตัดสินใจลงทุนด้วยตัวเองครับ
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่รับชมจนจบ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ ขอให้ลงทุนอย่างมีสติครับ